นะว่าพวกเรายืนยันว่าพวกเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับแล้วก็ไม่หวั่นไหวนะครับไม่กระทบต่อสมาธิในการทำงาน
เท้ง หัวหน้าพรรคประชาชน 1 ใน 44 อดีตสส.พรรคก้าวไกลที่ถูกปปช.เรียกรับทราบข้อกล่าวหาผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีเสนอร่างพรบแก้ไขมาตรา112
ก่อนอื่นผมขอยืนยันนะครับว่าการทำหน้าที่ของพวกเราทุกคน นะครับในการยื่นร่างแก้ไขกฎหมายนั้นเป็นหน้าที่ของสสที่ใช้อำนาจตามกระบวนการนิติบัญญัตินะพวกเรายืนยันว่าการกระทำของพวกเรานะครับไม่ควรที่จะต้องผิดกฎหมายข้อหนึ่งข้อใดเลยนะครับไม่ควรที่จะต้องถูกร้องนะครับในเรื่องของการผิดจริยธรรมร้ายแรง นะครับก็เป็นข้อยืนยันที่พวกเราก็คงจะเดินหน้าต่อเบื้องต้นหลังจากมีหนังสือในการ ชี้แจงให้พวกเราเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลาประมาณ15วัน นะครับซึ่งพวกเราจะขอใช้สิทธิ์ในการขยายกรอบเวลา นะครับเนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงเตรียมการของการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา151นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับก็จะขอใช้ การขยายนะครับกรอบระยะเวลาตรงนี้ไปก่อน ซึ่งอย่างไรก็ตามก็จะมีเพื่อนสสของพวกเราบางส่วนนะครับที่จะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาของปปช.ก่อนเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยๆก็เพื่อให้พวกเราสามารถที่จะรับทราบนะครับในรายละเอียดของข้อกล่าวหาของปปช.รวมถึงพยานหลักฐานที่ทางปปช.ได้รวบรวมเข้ามาได้พวกเราก็ไม่มี ความเสียสมาธิใดๆนะครับก็ยังยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้ส่งผลต่อพวกเราใดๆทั้งสิ้นเรายังคงที่จะยืนยันเดินหน้าทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปทราบมาว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีชุด นะครับต้องเป็นคดีที่ดูตามการกระทำความผิดนะครับตามที่เขากล่าวหาเรานะครับเป็นรายบุคคล นะเพราะนั้นเนี่ยในตัวคดีดังกล่าวเราก็เตรียมทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะ แก้ข้อกล่าวหาใดๆก็ตามที่ดูเป็นรายบุคคลนะไม่ยอมที่จะให้ปปช.เนี่ยมัดมือนะครับมัดรวมจะทำเป็นคดีชุดเพื่อที่จะเร่งรัดกระบวนการเราอยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับกับการดำเนินคดีในปปช.หากเราย้อนกลับไปดูเนี่ยหลายๆกรณีที่ผ่านมาเนี่ย ฟ้องร้องเป็นรายบุคคลเนี่ยใช้เวลาไต่สวนเนี่ยเป็นปีๆก่อนที่ปปช.จะยื่นไปที่ศาลฎีกานะครับเราก็ไม่อยากจะให้ปปช.มีหลายมาตรฐาน นะครับไม่อยากจะให้คดีนี้ถูกเร่งรัดจนเป็นที่น่าสงสัย นะเพราะนั้นเนี่ยแนวทางในการต่อสู้ก็อยากจะให้ปปช.เนี่ยรักษามาตรฐานนะครับในการที่ดำเนินคดีด้วยความยุติธรรมนะครับแบบเดียวกันกับที่คนอื่นๆเคยถูกดำเนินคดี ปัญหาที่ใหญ่กว่าอีกเรื่องนึงก็คืออยู่ที่ตัวรัฐธรรมนูญนะครับถึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายอีกที่การประชุมสภาที่ผ่านมาก็สภาก็ต้องล่มนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่เดินหน้า นะถ้าตราบใดที่เรายังไม่ปลดล็อกปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องกลั่นแกล้งกันทางการเมืองเอากลไกจริยธรรมนะครับมาฟ้องร้องทำให้สสทำให้นักการเมืองต้องหลุดออกจากตำแหน่งก็ยังคงอยู่ต่อไป